บายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะพากันกวาดใบไม้คือเก่าเนาะ หลังจากฝนตก ใบไม้คือหลายแฮงเลยตอนนี้ อันนี้เฮาก็กวาดกองไว้ให้คนตัก ส่วนฝั่งนี้ยายพรกวาดคนเดียว คนนั้นกวาดไปก่อนเนาะ พู้น คนนั้นบ่กลับมาช่วยยายตอนนี้ นี่ ยายร้องไห้เลยแบบนี้ เจอคนแบบนี้ยายร้องไห้เลย ยายบอก ฮะ นี่ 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 ไปก่อน ไปก่อน แกล้งกัน แกล้งกัน นี่ คู่นี้แกล้งกันตลอด นี่ ไปแล้ว ไปแล้วคู่นะ ข้างๆ นี่เขาสิปล่อยไว้ให้ยายพรเลยหั้นนะ แกล้ง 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 งานนี้ถืกแกล้งพู้น ใบไม้ ใบไม้หลายแฮงเนาะยายเนาะ โอ้ ฮะ ยายเราหายดีนี่ กวาดกองไว้ให้เรานี่ เรายังมากวาดอีก แล้วก็มาเก็บอีกเนาะ ฮะ ฮะ แกล้งกันแล้ว แกล้งกันแล้ว คู่นี้ มื้อนี้เจอใบไม้หลายพู้น มันคือพังพอดี พังพอคือจะกวาดเบิดเลย กวาดกองไว้แล้วพังนี้เสร็จแล้ว เฮาก็มากวาดด้านนี้ต่อ นี่คือของพังนี้เนาะ คนตักก็สิได้ง่ายๆ เวลาเฮากวาดบ่ทัน เขาก็สิได้กวาดช่วยเฮา ถ้าเฮากวาดแล้วก่อน เขาก็สิตักอย่างเดียวนะ แต่พังนี้คู่นี้แบบ โอ้ย แกล้งกันตลอดเลย เวลาใบไม้หลาย เราก็สิปล่อยให้ยายคนเดียวเลยเนาะ คนนั้นไปผู้เดียวเลยเนาะ ห่าน ยายแล้วก็หายแล้ว เฮ็ดนี่
ไปยันสวน
ห่าน ห่าน ผ่านบ่แบบนี้ ผ่านบ่ บ่ผ่านเนาะ ห่าน ยายเขาบอกไม่ผ่านนะทุกคน ไม่ผ่านตรงที่ว่าไม่ช่วยกัน เออ นี่ ไปคนเดียวเลย โอ้ กวาดกองไว้อย่างเดียวนี่ แล้วเห็นบ่ ยายเลือกผิดคนแล้ว เห็นบ่ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนี่ คนนั้นก็ต้องมาช่วยยายอีก สุดท้ายงานมันจะเร็ว เออ เลยช้าก่อน นี่ บ่คือข่อยเด้ ข่อยกวาดเสร็จแล้วครั้งนี้เขาก็จะมาช่วยอีกครั้งนี้ คนกวาดเขาก็จะกวาด จะเก็บทีเดียว คนเก็บ เราก็กวาดไปเลย นี่เขาจะแกล้งกันนะ นี่ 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 เขาจะมากวาดช่วยนะ แต่ฝั่งยายพรนี่เขาไม่ช่วยนะ เขาจะแกล้งยาย เขาจะแกล้งยายให้ได้เลย ยายฮ้ายเลย ยายฮ้ายว่าเจ้าบ่ช่วยเพิ่นน่ะ จ่มเลยอยู่ โอ้ หลังจากฝนตกเมื่อวานนี้เนาะ ลมแฮงใบไม้ก็ร่วงหลายมื้อนี้ ยังดีอยู่ที่เฮาได้มาช่วยยาย ถ้าบ่มาช่วยนี่ยายสองคนนี่สองล็อกนี่ยังบ่ทันแล้วดอก พุ้น กวาดไปนำกะจ่มไปนำเด้อ แล้วจ่มให้คู่แข่งละเด้อ คู่นี้บ่มีไผยอมกันจริงๆ เด้อนี่ ยายก็ใช้เองเลยแท้ ตอนกวาดใบไม้นี่บ่ค่อยถูกกันดอก แต่ตอนนั่งพักผ่อนพู้นแหละถูกกัน มีนั่นมีนี่ก็สิแบ่งกันกินเด้ นี่ ตอนนี้บ่ถูกกันดอก ใช่ไหมยาย ตอนกวาดใบไม้ไม่ค่อยถูกกัน ใช่ไหม ตอนนั่งพักผ่อนจะถูกกัน สองคน แกล้งยายพรคักโพดนะยายเนาะ ตั้งแต่คนนี้มาทำงานนี่กวาดข้างเดียวตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนสำลียังบอก
อ้าว
กวาดร่องน้ำไม่กวาด
อ้าว ถ้าแกดูคลิปนี้ก็ฟังเอานะนี่นะ ยายเขาพูดความจริงนะ เถ้าแก่ต้องพิจารณาด้วยนะ ใช่ไหมยาย ห่าน กวาดข้างเดียวเลย คนอื่นที่มาลงอยู่นี่ห้าหกชุดก็จะช่วยกันหมด ใช่ไหมยาย พอคนนี้มาเนาะ กวาดข้างเดียวเลยนี่ ให้เถ้าแก่พิจารณาเอาเนาะ มีใช้อื่นแบบมีงานว่างก็เอาคนนี้ไปลงเลย ยายพรบอก โอ้ เราอยากฮ้ายเด้ บ่ช่วยแล้วเนาะ คู่นี้ดุเดือด คู่นี้ดุเดือด เดี๋ยวเราก็จะกวาดช่วยละ มื้อนี้เพิ่นฮ้าย มื้อนี้เพิ่นฮ้าย มื้อนี้ คู่นี้บ่ยอมกันจริงๆ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่บ่ยอมกันจริงๆ เสียแต่ว่าอยู่คนละประเทศนี่แหละ โอ้ นี่ทุกคน ขวดนะ ที่ลูกบ้านเขาเก็บไว้ให้นะ พอเต็มถุงแล้วเขาก็จะออกมาวางไว้ให้เรา โอ้ นี่ บีบให้เราด้วย โอ้ น้อยยายพร โอ้ กวาดไปนำ จ่มไปนำ มา มา มายายมา อัน คู่แข่งบ่ช่วย คู่แข่งบ่ช่วย คู่แข่งก็แกล้งดีดี คู่แข่ง แกล้งจนยายพรอัน อยากไห้พู้นแหละแต่ละวัน นี่นะทุกคน กวาดถนนก็จะสี่คน ถ้าวันใดฝนตกเนาะ ถ้าวันใดฝนบ่ตกก็กวาดถนนแค่สองคน ที่เหลือเฮาก็มารดน้ำสองคน ส่วนอีกคนหนึ่งเฮาก็ <coughs> กวาดประจำอยู่สวนไปเลย นี่ หญ้าก็เขียวงามดีเนาะ หญ้าเขียวงามดี
ว้า เบิ่งที่น้ำพุ แต่มันเป็นคลองสิ
อ้าว ฝนตกแฮงเมื่อวานนี่เด้ น้ำมันก็ค้างแหล้ว เออ นี่ มาแล้ว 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 แดดก็เริ่มขึ้นมาแล้วมื้อนี้ มื้อนี้คือสิฮ้อนคักแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ฮ้อนคักแน่นอนเลย นี่ ฮ้อนคักมื้อนี้ แดดมาแล้วไวอีหลี บ่คือมื้อวานนี่ โอ้ โอ้ ฮ่มนี่เย็น เย็น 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 เย็นแฮง เข้ามาฮ่มแล้วเย็นเด้อ นี่ คู่แข่งแล้ว เป็นไงยาย คู่แข่งจ้ะยาย ลาวว่ากวาดบ่ตามลาวจักดีเลย ลาวว่ากวาดช่วยลาว ลาวว่า ทุกครั้งต้องกวาดช่วยลาวเด้อ มีลาวผู้เดียวเด้อ เฒ่านี่เด้อ บ่ช่วยลาวนี่ ลาวออกนี่งานเข้าเลยเด้นี่ สิบ่ได้มีผู้มาบอกเฮาเด้ ยังอีกสามล็อกข้างใน ห่าน สิให้ลาวไปอยู่นำพม่า บ่ให้ลาวไปแล้ว ลาวสิคุยกันบ่ได้กับพม่า อยู่กับคนลาวนี่แหละดี ลาวสิคุยกันรู้เรื่อง อันไปบอกให้พม่าฟังแต่ละมื้อเวลาลาวมา พอดีงานเข้าอีก เขาบ่รู้เรื่องนำ อันนี้ยังว่าลาวบอกนั่นบอกนี่ เฮาพอได้หัวนำลาวได้ เออ ห่าน บ่มีไผลงกันจริงๆ เลยคู่นี้ ดุเดือด ดุเดือดนะ ถ้าเป็นมวยก็คู่เอก สองคนเนาะ ลาวเครียดแล้ว ลาวเครียดแล้วตอนนี้ แกล้งลาวหลายโพด เห็นบ่ ลาวเครียดแล้ว ลาวบ่ปากเลย ลาวเครียดแล้ว ไปง้อลาวเด้อ ไปง้อลาว เออ ต้องกวาดฝั่งนั้นช่วยลาว ไปง้อลาวโลด ต้องกวาดช่วยลาวฝั่งนั้น ลาวเครียดแล้วเด้ เครียดกันแล้ว เครียดกันแล้ว เอา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ พ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ